nhiều, à? tui sáng rồi, tui xong rồi, xong rồi, bài rồi, xong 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 มาเจอกันน้ำมันอุนจากดำลยเด้อพี่น้องเลยเพราะว่าอันนั้นเพราะว่าข่อยอันนั้นดิเพราะว่าข่อยต้มเม็ดพอกับอับนนาดใส่ใส่กันน้ไมันน้ำมันอุ่นกลือซีดำตัวเขาตัวเบื่อจะหนักใส่พี่น้อง Cái làm kéo kéo Trang ngoại kiên thệ Nghĩa khó bừa năm rớt chịu Nói nó thay Thôi nhé, nhé Bố phạm phải thay kịp mà hẹn, ừ. Anh móng hèn cốc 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 หาของมาจับหมอเออจับน <AS L> ี่แจับนี่แบบเทากองให้มันสมัยม่จะบอเอาชื่อก uh. ู้อันนี้ชื่อกันี้แม่บอกเอาหันจะบกคอีสานแม่บอกข้าให้น้าออกจังหันไม่ได้เฮตุแต่มันจีเอาพืออกมันแห้กะสมหมอเอามาเอาชกข้างหันเนี่ยข้ากุมันหันี่ปลาเ้อหน่อปู ปลาปลาดุกช้อนตัวกะบักบนวนำพุทธเดนี่ปอกคุ้นากินนะแม่นังอันถึหอใช่ได้่หวมากเออใช่พวกอีเอาปลาแดี๋วเองปลาแดว่าเนาะนี่แหละนี่ใช่หน่อยนึงน่าจะปอกใส่หมิดรอนะพี่นงพูกิดริดพมิกตัาก็ใส่จะี๋อุ่นยังเมกแงเห็ดแกงปลาแกง้จ

ยีใหม่คือตกระเพาะด้วย่น้อง้วือเมดอยไปกินยั่บกินยังไงตาเรคะไปนะอกด้วยได้ขเบเวรสติดยาคือบยาไงย ยุ่กันตองเทปเนีอนนเจ้าปุชัเนี่ยเนื่อตองกระดนตาเห็นกันน้อพี่น้องเลยบ่เนอนอีกแบบนึงม่เอานั่นแม่เบ็บ็นหนัว่ามึเด้งมาเอออนี อปผุดผดได้ักสลัดอยู่นี่ก็มีด่านี่เดี๋ยวเอาไปผัดดกันเอไปกไดอ้าวปเมีไปไหเทเทเทาประทัใจยังดอกเ้าปูปลาหน้าามคอยเดาแก่หงกันปลาเมงปลาดุคอยลาดุน่นะปลาดุนี่คนเตรียมไป่เออเออ หั่นปลาแดกเออเดียวดียวร,ร,ร,รอพวเดี่อ้บักบัวมัน,นเด่ให้หันหัน,นเออปลาโดดจองหันงางานน่นเอานางน,งน้องโ,งโดนเนี่ยตรงปลาแดกปลาแดกอย่างนกัทั้งขาอ,อันนี้นเฮปลาแดกสีใสอันนี้ปลาแดกต้นหัน่นเอาปลาหนาก่แมงล่งก่อนก็บักบัว ใส่ด้วยดูฮะใส่ด้วยดูอ้าวแดสัปะรดกินบ่เยใส่ปลาลงไปพี่น้องเลยสิผักพด้วพี่น้องมาถือพ่อรุกุบ่วันศุกรปปนเอาปลากับปลาอันนี้ปลาดุกบ่ ไอ้น้อยเราไปนแม่้อยบักวบอู่กกนี่ย๊กกกกเนี่ยมันคือไเดอ้าจากแล้วบุปิดเมือวนี่จะไปปลาไปใสมักพักคานี่เอามาจะใส่าคากุยตีบกกกได้งายเดียวงา่กามอใส่บักบวบ้ืพี่น้องเออปดกอได้รเด้ปดมกระังเพลหเนาะเปดก็ได้ จุใจกัผม่าไรมาก่ไดเดามือเดตีนนะสิบหนูเ็น่อกระตอพขกรตกตั้งแต่นได้ใส่ผมกันกับนหมบอกระชาแน่สชากินแกงนหมอแล้วต่อสิบุไปเพกะ เอาไปเออตอนแปลกัไงกังโน่พอดีแต่จู้เขาอีกประเมงในพืชบื้นดุรุมนไปกินเขานาเนาะเอ้สองพ่อเนี่ยไปกินเขานาโอ้จะให้เนี่ครับ่อได้มาอย่านดี๋ยวพ่อเนาะก็บอกเราจังน้อย ทิศหม c อเดี๋ยวจังเนาะหมอทิศปลาดุกเนี่ยต้อมือยาเนี่เอาขนไม่เเ่อนี่เพราะว่าอนไหนเฮซ่านเต้องกินนเ็นเนี่ยใช่

เได้เลยว่าเป็นนื้เป็นนวดทั้งขางกับส้ด้เพื่ออะไรมเตรียมมังเลยม่ทัานใจยังนะบอกเอาเคือนี้มาเนี่ยอันนี้เ็นวดีุยไปตะกินดีดขใช้ก็ได้อันนั้นตามมกพริียังขอใส้ก็ได้ไม่แต่มันสดมกพริกใช่เดี๋ยวเอากล้ยไปบ่แม่ โอยเอานีเดะเออล้วยนี่อันนี้นี่ไม่ตอเอาอันนี้แน่แกงงนอไม้นี่ว่าสองมันเจากับมิสตรปีกไก่อันอยู่ในหานช้าวห่านขุดเอามุงกบ่เบนอะไรเนี่ยากตอกนวเแจ ไปไว่าเราถือว่าไปเอายังไปกระเด็นเราเพราะว่าเออเกิดห้ามิ่งถ้าเกิดยางไปอืมแกงหม่ห้ามิ่งหันจะเอาไปวัตรมาคุณหนิกับพวเฮ็ดกินคุณหนิกับพวเฮ็ดกินเราว่าเนาะมันว่มันกับว่มีแนวเป็นตะกินอยู่วัตรหนานได้เฮามี่นี่ก็ได้ว่าเออมันเป็นตะกินตะหยาต่อไปเนะตะกิน ชีมไเ่งหะนี่จ <c oughs>: ันเปใจน้ตามนี่น้ำตาลของป้าให้เจ้าใส่คุยใสก็สิใส่เองแหละแต่ว่าอันนี้ทั้งล้างกับไรใส่เลก็ิใส่พ่อ้างใส่ใส่ได้มันบานใส่แจ้กนอ หิ้งห่แกวมก่มมักส่วนน้ผมมีใคม,มักนี่จะขดใส่น,นิดนึงบัวเปลือเอาคนคคนช่วยกินงานาคนช่วยกินงานด่เห็นหมดเห็นหมดอีีแล้ว เห็นว่าโลกโรงพยาบาลบ้านเราเห็นก็จอยากเข่าไปเห็นคอยสุก็นยังแข็งดีอะเด็น้เออเห็นนะบอเชี่ยบบอสคาบใช่บอสผ้าไปแต่สีเปสี้งไม่้าพาถาบ่แม่ Cái nhà nhao kỳ xung quanh bao tư sếp cái sếp nhao kỳ nhao mát nhao kỳ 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 กะแง่กับแม่บอใจนะแม่แหงบอกบ๊อพักกันแงเปียกนะเป็นยังเยบกระเพาะเหอเยบกระเพาะมันจะเป็นยังมากะเฮออันนี้บอแกงนใมหน่บกินบอบอ่ามงเสียใจนะไม่ได้เสียใจกินข เราพ่อเนี่ยบอปปี้เอาเอาม่มื่อไห่อบาเส็งอเลรเราเบี้ยนนี่แหละนี่แต่ว่าเบี้ยนบ้านเอกินกับพอเนาะบักซุเออบักซุพรท่านแต่กินเข่าเออไปอืนกันมากเอาไปจังหันแล้วลับขาลูกหยดยังไงกุ๊กเจ้านี้ไม่หยดเดียว Rồi. Ừ. Ba men, Anh đi ở ba đâu. gì. phạc đâu hả? Ừ, ừ. Đâu <laughs> <laughs> dị... bó hành phàng, nấm hả? Ừ, à, đâu อ้าหอมดีดีพี่น้องเอ้ยแซบคล้ายหอมแก่แสบดีดีอซีมีก้อนบะนังเออนัวอะไรืมถักถักผู้นำได้เหี้ยว้าเย่ยจังเลบ๊อบก้ไปมากินขาวเรือกินน้องเดี๋ยวตามา Okay. Okay. Nó, okay. Uh, nè không khỏi đây có để, để phát nhé yeah, để nắp can này đẹp nắp can ao ao nắp can hẳn đớp, bỏ quả pháo hả เพลดพลายหลายจะายดีปลาดุเมืองสบายดีปลาดุงมักยังมาเค็ดพอเพลเรอเะ้องถากินอยู่ซุมหาปักซุกก็ดีกินเขาแล้ว่ะจงไหวที่แนน้อยกับอันไหนใช่บอก่กินน้ำกอยูดดน้ะกินน้ำกันดด botong apa ni oi mang ani mangโจ mati เขาจะอากอือฮะมากินเนี่ยน่ะซาวเอา này ๆเลยน่ะ xúc ๆ này, ๆๆๆๆๆ ăn ๆๆๆ này ๆๆๆๆๆๆ Phát cái bọc, phải chôm bên thằng Đăng nơi ừ. ừ. khao khao cháu. Bà nga nháp ok Ừ, khảo khao khao ăn khao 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 Ừ. khao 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 Áo เอาเอาเลดกะเอาแบงใบอีกตีให้เราค่ะไม่เหอินเข่ามากบอกมากไม่กนเสนยาไอ้้ออ่อามือนคือว่ากูมือก็จะมาขนาดไหนข้อข้อกินข่าสูงไว้เลยเอาข้อก้อนหนุกันี่บ่เว ดักเอาบ้่นหดาี่น้องอกินกับกินต้องกินกัออกล่าอียังหนูจากอยากได้อีหยังอยากได้ยังโอ้้จมูนี่โอ้มันอยากได้มูโอ้เอาเอเอามันอยากได้มูโอ้ยฮะเอ้จะอันนั้นาดจะบักซูกุจขอดบนออกอยากได้มู ไอแม่ก็กินมดได้อันนี้เป็นน้องอ่อนอันเรือาเปิ่าเป็นน้อ้าบนี่ม่กันดินี่นี่เอากดกข้างน่นี่่า่นโอ้ยนี่นนี่จ้ากตอนนี่ก็ได้

อตนมาแม่สิไปเอาหายไม่มาขอสิไปเอาหายไม่มาอะไรหอเดกพอตอนเต็มพระเขาอยู่กันอย่ากันเลยตัวใหญ่ตัวอีกตันตัวใหญ่ตัวอีกตว จะจะเอาม่บ่ถูกวะเออนจะเอาลคนหนูเนาะโอ้ก่หายนานกินตอนนี้นี่บ่มาแม่ไปเอาสิกินบ่โลูมันจะลายอยู่เาตัวใหญ่น้องเพน่อนน้องน้อกินน้ำกันแบลกินแงกินกินน้ำกันกินน้ำกันร้ายลูกร้ายตอนร้ยแบม่เานนวนมนน เอาขาอุ่ยมันได้แหลเอาขาอุ่ยมันไม่เค็มแบบนี้นี่เราปีนขาต้องกินบะได้เลยอะเกล็ดไหมครับไม่พอดไม่พอดหรอกไม่เหรอเฮ้ยเป็นใจผัดตุ๋มเนื้อเหมอนกันห่อๆกันก็ม้วนเลี้ยงเองเก่งๆห่อถือกินเองเก้งอนนี้ไดก้อนยังไงห่อถือกินเองเนอ มังไกูอ้าาไม่กระดูกมีกูมาสอยให้มึงบึ่งยังกูอาีดีต่อนี่ตอนนเ่ตอนใชหม่อเอาต้องเอาต้าจตองเจมยงแบ่งกันกินใบ้าง เอกินเองเเอาเอาอาเอยเาอาเอาอาอเอาเอออาเอาอาอาาาาเอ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 เอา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 เเอาเอาาเอาเออาเาเอาออาเอาเออาเอาเอาเเอาาเอาเอาเออาเอาเอาเอาอาเเอาเเออ เอ um, อ้องกวนเออีกวนอนอาทองของเอานูใจกกันือกวนแน้องกัใเลยวอคนนี road, so ้กใจเันแ้วยนเดของมันอยู่กกันแม่เน่ดกันกนกินของอทเอีกแม่ยังเด็มัแข็งหรอกแข็งเลยแ มสิ่งมันออกเลยมามักเกียวนี่เหรออืมแล้วปัังมักิ่งจะไปมักน้องวันโอ้ยสามีมาเลยอ้ยอีบแมันียทมที่สายป่ารัรวยที่แดกูมันแขงเหรอกูกินแกงตีมวันนีรวยแท้ที่สายรวยแท้สายป่าโอเคเดหนึ่งเด้ออยากกินเองอีกสัก กินเองดิกินเองอ่ะตีมังจิ้มืออ่ะก็ยังใม่ใหม่ใหม่ใหม่อืมคือแนแเก่าเนาะนี่ดำดำแกะมาเรียบร้อยแกอยูแก่เรร้อระตูนะอันตันใหม่ขาดไปตันใหม่บุตร เราต้องรอกินเขาบอกเบอร์ไหนมีกินปลาพวกนเนาะ้องเอาปลาใช่ได้ครัวสลัดเขาไว้จะกินะไรต้อนอ้อนโดยใดเขาชอบเขาประโยชน์ลายเ่นี่เมือมาก ขาไม่หรอกดีสิพี่เ่อนจะมาเงามาหอนเหมือนเอิมขาตัวนี้ขาไม่